รักกันรักกัน ห้ามตีกัน แม่ไม่ให้ตีกันนะ แม่ไม่ให้ตีกันนะ แม่ไม่ให้ตีกันหรอก พี่ลาลิ <laughs> โอ้โห เด็กๆอยู่ด้วยกันมาทุกวัน ฮะ ค่ะโตแล้วแยกวง แยกกันวง แยกกันดัง โอ้โห ดูยายอ้วน ดูยายอ้วนมัน หน้างาม หน้างามเลย พี่ลาลี น้องมิมี่ เออ ไม่เอาลูก พี่ลาลี นะลูกนะ ต้องรักน้องนะคะ พี่ลาลีต้องรักน้องนะลูกนะ รักน้องไหมลูก รัก <laughs> รักแบบกาสลองซองปี กาสลองชองปี ดูไอ้อ้วนมันหน้างอ ดูอ้วนมันหน้างอ ฮะลูกเถอะค่ะ ค่ะ เออ เกาให้น้องหน่อยค่ะ อืม อ้วนมันขี้ฉา กาสลองชองปี <laughs> กาสลองชองปี ไปก่อนค่ะ ก่อนจะเกิดศึกนะคะ แม่ไปละ น่าน่ะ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 กาสลองชองปี แม่เห็นนะลูก แม่เห็นนะคะ แม่เห็นนะคะ อืม รักกัน รักกันแบบหน้าคว่ำ <laughs> โอเค บายบาย